กับบิวบ่ค่อยๆไปเดี๋ยวบิวเดี๋ยวยอดเลยลูกกูยอดแล้ว
ไปทางนู้นดีกว่า
ยอดเร็ว
ความพังไปเดี๋ยว
ระวังเด้อ
ค่อยไปบักตู้
ค่อยไปค่อยไป
เด้อ
เอ้ยบิว
แกออกไปนอนไปมองหันเรา
โอ้ยโอ้ยเต็งเหยียบส้นไปน้อง
เราจับได้ จะเสียเขาโรงพยาบาล แต่มันก็ยกมือขึ้น โทนาไปขึ้นไปในการ
ฮัลโหล
โอ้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 
ฮัลโหล
โอ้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 
อยู่ทางใต้ก็มีอีกสองหน่วยบ่นี้
บ่
ฮะ
แต่ว่า
ถ้าเต็นมาเพราะว่ามีสองหน่วย <laughs> ดึกใจไอ้บิวอุ้มเพิ่นเลยเพิ่นละสบายเขาบันนัก
นี่ค่ะคือ กังฟู
บิว
คาราเต้นะไปคาราเต้กูได้สายดำแล้วที เบื้องคนเทพได้สายดำนะนี่กูได้สายดำเด้อ กัน กูได้สายดำแล้วเด้อ ฮัดทม ช่วยกันไปช่วยเล่ามา
<laughs> บิว บิวบอกใครอุ้มใครอุ้ม ใครอุ้มหนู ใครอุ้มหนูลูก
มันเป็นให้มันง่าย